สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับในรายการโยธาน่ารู้กับ ลุงพานิชนะครับวันนี้หัวข้อที่ผมจะมาคุยให้ฟังก็คือเตรียมสอบสามัญวิศวกรโยธาอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับก็มีการยื่น ขอเข้ารับการเลื่อนระดับสามัญวิศวกรโยธาจำนวนมากทีเดียวนะครับก็มีที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าแล้วทำอย่างไรจึงจะให้ประสบความสำเร็จตามที่ใจเรามุ่งหมายนะครับ ในการเตรียมสอบนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการกรอกใบคำขอนะครับใบคำขอนั้นก็จะเป็นประวัติส่วนตัว นะครับข้อมูลส่วนตัวทั้งหลายนะครับประวัติการศึกษาจบเมื่อไหร่ยังไงจากมหาวิทยาลัยไหนนะครับ แล้วก็ประวัติการทำงานนะครับ บัญชีปริมาณงานแล้วก็ผลงานเด่นตอนนี้เราบอกเราขอ2งานพอนะครับเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นเนี่ยระยะเวลาการสอบเนี่ย1ชั่วโมงอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับ ทีนี้พูดถึงประวัติการทำงานนะครับก็ให้แสดงตั้งแต่เราได้รับใบอนุญาตภาคีวิศวกรนะครับก็หมายว่าเราได้ใบภาคีวิศวกรเมื่อไหร่เราก็ต้องแสดงประวัติการทำงานนับจากนั้นนะครับแต่ว่าระยะต้องไม่น้อยกว่า3ปีนะครับเพราะฉะนั้นบางคนที่ได้รับภาคีวิศวกรมานานอาจจะเป็น10ปี15ปีแต่ถ้าใครแบบใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งจบได้ไม่นานก็ต้องไม่น้อยกว่า3ปีนะครับนับระยะเวลาให้ครบถ้วนด้วยนะครับเช่นเราได้รับใบอนุญาตภาคีวิศวกรตั้งแต่พ.ศ. 2545 นะครับแต่เพิ่งคิดจะยื่นนะครับแต่เพิ่งคิดจะยื่นขอเลื่อนระดับเราก็ต้องแสดงประวัติการทำงานตั้งแต่ปี 2545 นะครับนะว่าเราเคยทำงานอยู่ที่ไหนแล้วก็ตำแหน่งอะไรความรับผิดชอบของเราคืออะไร นะครับโดยที่เราจะต้องระบุข้อ1ก็คือวันเดือนปีนะครับที่เราประกอบวิชาชีพ2ก็คือตำแหน่งที่เราทำนะครับแล้วก็3ก็คือลักษณะงานที่ทำให้เราเขียนโดยย่อเท่านั้นนะครับ ทีนี้ที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องมาเขียนบัญชีปริมาณงานนะครับเป็นข้อมูลต่อมาบัญชีปริมาณงานนั้นเนี่ยจะต้องเขียนให้มีระยะเวลาสอดคล้องกับประวัติการทำงานนะครับเพียงแต่ว่าบัญชีการทำงานนั้นจะมีรายละเอียดมากกว่านะครับเราต้องเขียนลักษณะงานที่ปฏิบัติตาม กฎกระทรวงนะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นก็คือเป็นงานควบคุมการสร้างหรือการผลิตเป็นงานออกแบบคำนวณนะครับหรือเป็นงานควบคุมการใช้อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ต้องแสดงรายละเอียดงานที่ทำแล้วก็ผลงานปฏิบัติให้ชัดเจนนะครับ ยกอย่างเช่นงานที่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงในช่องที่2เราก็ต้องบอกว่า เราประกอบนะครับ อยู่ในหัวข้อ ควบคุมการสร้างหรือการผลิตนะครับหรืออาจจะมีงานพิจารณาตรวจสอบด้วยนะเช่นในกรณีที่เราทำงานในห้องปฏิบัติการที่เก็บข้อมูลในเชิงสถิตินะครับมีได้มากกว่า1ประเภทนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ในช่องที่3อันนี้จะต้องเขียนรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับว่าโครงการของเรานั้นก่อสร้างที่ไหนลักษณะโครงการเป็นอะไรรายละเอียดวิศวกรรมที่สำคัญมีอะไรบ้างให้ใส่ลงไป ส่วนในช่องที่ 4 ก็เป็นเรื่องของระยะเวลานะครับก็ดูระยะเวลาในงานต่อๆไปอย่าให้มันทับซ้อนกันในกรณีที่เป็นการควบคุมการสร้างหรือการผลิตนะส่วนข้อ 5 ช่องที่ 5 นะครับเป็นผลการปฏิบัติที่เด่นชัดนะครับเราก็ต้องบอกว่าเรา งานที่เราทำเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็ยกตัวอย่างมานะครับเพื่อที่ให้เห็นว่างานที่มีปัญหาเด่นชัดนั้นคืออะไรนะครับ ทีนี้ในการเขียนผลงานเด่นนะครับเราก็บอกว่าตอนนี้เราบอกว่าเราอยากได้2ผลงานแต่ว่าถ้าใครผลงานมันเล็กเกินไปก็อาจจะต้องมีมากกว่า2ผลงานนะครับถ้าเป็นผลงานขนาดใหญ่2ผลงานก็อาจจะเหมาะสมแล้วนะครับโดยแต่ละงานนั้นจะต้องมีเนื้อหาไม่น้อยกว่า30หน้ากระดาษของ A4 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ควรจะเป็นงานที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันมากเกินไปเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลาเราคุยกันแล้วเนี่ยพอคุยงานที่1เสร็จพอเราจะเริ่มคุยงานที่2ปรากฏว่ามันมีลักษณะที่เหมือนกันแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรที่แตกต่างก็เหมือนกับเราส่งมาแค่งานเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรมีงานที่มีลักษณะทางวิศวกรรมที่หลากหลายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าที่เราพบมากนะครับแล้วก็เราส่งกลับไปในการยื่นนำเสนอผลงานก็คือว่าในผลงานเด่นนั้นเนี่ยมีข้อมูลเชิงวิศวกรรมน้อยเกินไปนะครับมีแต่ภาพประกอบเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีภาพประกอบก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าภาพประกอบนั้นก็ควรมีข้อมูลเชิงวิศวกรรมอธิบายมาให้ผู้อ่านหรือผู้ตรวจสอบผลงานนั้นเข้าใจนะครับ ทีนี้ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเขียนคำแถลงความสามารถนะครับการเขียนคำแถลงความสามารถเนี่ยผมก็อยากจะบอกให้ทุกคนช่วยดูนะครับในมันจะมี2กรอบมันจะเป็นกรอบแล้วก็มี2ช่องนะครับ ช่องสีเหลืองจะเขียนว่ากรอบความสามารถแล้วก็มีคำอธิบายถ้าท่านดูในคำอธิบายเนี่ยปรากฏว่าในคำอธิบายนั้นเนี่ยมันคือคำถาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขียนคำแถลงความสามารถก็อยากให้ท่านอ่านคำถามนะครับนะแล้วก็ตอบคำถามเหล่านั้นลงไปทีละประเด็นนะครับเป็นการเขียนนะคำแถลงความสามารถยกตัวอย่างเช่นความรู้ทางด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีเนี่ยเขาก็จะมีคำถามข้อแรกถามว่าท่านได้รวบรวมความรู้วิศวกรรมและได้ขยายความรู้ความเข้าใจในการเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีให้สอดรับกับแนวปฏิบัติหรือการดำเนินงานหรือสู่ความสำเร็จด้วยความมั่นใจเป็นที่น่าเชื่อถืออย่างไรท่านก็ตอบไปสิครับว่าข้าพเจ้าได้รวบรวมความรู้ในเรื่องใดบ้างใดบ้างเอามาใช้อะไรก็ว่าไปนะครับพยายามตอบคำถามให้ครบทุกข้อนะครับอยู่ในช่องสีฟ้าของคำอธิบายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเขียนคำแถลงความสามารถเพราะมีหลายรายเหมือนกันที่ถูกส่งกลับไปด้วยการเขียนคำแถลงความสามารถเนี่ยอ่านดูแล้วเนี่ยเหมือนกับไม่ได้บอกเลยว่ามีความสามารถอะไรนะครับเขียนมาสั้นมาก2บรรทัดก็มี3บรรทัดก็มีนะครับไม่บ่งบอกถึงความสามารถเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเขียนให้ชัดเจนนะครับถ้าใครยังเขียนไม่ได้เขียนไม่เป็นนะครับก็เข้าไปดูในรายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิชนะครับ YouTube จะมีอยู่ episode หนึ่งเป็นเรื่องของการเขียนคำแถลงความสามารถนะครับได้แนะนำไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือการเขียนคำแถลงความสามารถเนี่ยแนะนำให้ดูคำอธิบายช่องสีฟ้าแล้วก็ตอบคำถามให้ครบทุกข้อทุกประเด็นนะครับทีนี้เมื่อท่านส่งเอกสารทำเอกสารพร้อมแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะส่งเอกสารนะครับนะ ซึ่งก็จะส่งมาเป็น ลักษณะ เป็น PDF ไฟล์นะครับส่งผ่านมาที่สภาวิศวกรนะครับสำหรับผลงานเด่นนะครับผมก็แนะนำว่าให้ท่านเตรียมผลงานเด่นตอนที่จะมานำเสนอเนี่ยนะครับเดิมจะเป็นเล่มใช่ไหมครับให้ท่านสกัดมาเป็น PowerPoint นะครับเป็น PowerPoint งานละประมาณ 20-25 สไลด์นะครับนำข้อมูลนำสิ่งที่ท่านอยากจะนำเสนอเนี่ยลงมาใน PowerPoint นะครับแล้วเวลานั้นเราก็ดูอธิบายไล่เรียงไปนะมันจะดีกว่าการที่ท่านเอาไอ้เล่มผลงานเด่นที่เป็นตัวหนังสือสลับกับรูปแล้วก็มารูดทีเป็นทีละบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการนำเสนอด้วย PowerPoint เนี่ยจะดีกว่ามากเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับว่าให้นำเสนอด้วย PowerPoint นะครับงานเด่นละประมาณ 20-25 สไลด์นะครับแล้วก็นำประเด็นสำคัญมานำเสนอนะครับเช่นปัญหาทางวิศวกรรมที่เกิดขึ้นคืออะไรแล้วท่านแก้ปัญหาอย่างไรให้มันลุล่วงไปได้อันนี้คือเรื่องสำคัญที่เราอยากทราบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายเลยบางคนไม่น่าจะเกิดปัญหาเรื่องนี้ก็คือเรื่องของจรรยาบรรณวิศวกร 2559 นะครับมี 25 ข้อเราก็ต้องการให้ท่านบอกเราว่าจรรยาบรรณ 25 ข้อนั้นเนี่ยท่านรู้อันไหนบ้างแล้วก็ให้บอกให้เราฟังสักประมาณ 5 ข้อนะครับโดยประมาณนั้นนะครับเพราะบางคนเนี่ยสอบมาจนจบแล้วสัมภาษณ์กันจนจบแล้วค่อนข้างสัมภาษณ์กันด้วยดีนะครับกรรมการพึงพอใจแต่ถามว่าพอเราถามเรื่องจรรยาบรรณสภาวิศวกรปรากฏว่าไม่ทราบนะครับว่ามีเรื่องนี้ไม่ได้ดูมาอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับต้องดูเรื่องจรรยาบรรณวิศวกรมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ที่สำคัญนะครับอยากจะแนะนำก็คือว่าผลงานเด่นเนี่ยนะครับเราคุยกันเนี่ยประวัติก็เป็นการที่ท่านเล่ามาแต่ว่าสิ่งที่เราจะคุยกับท่านสอบท่านโดยสัมภาษณ์ท่านในเชิงลึกเนี่ยก็คือผลงานเด่นเพราะฉะนั้นผลงานเด่นนะครับก็ช่วยซ้อมก่อนนะครับซ้อมเพื่อให้มันมั่นใจซ้อมมากกว่า1ครั้งนะครับแล้วเราต้องทราบทุกขั้นตอนในการทำงานที่ปรากฏอยู่ในผลงานเด่นนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คลุกคลีโดยตรงแต่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องก็มีสิทธิ์ที่จะนำงานนั้นมายื่นได้นะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องพยายามศึกษาข้อมูลในเชิงลึกนะทุกประการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านนำเสนอนะครับ นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องทราบการทำงานในทุกขั้นตอนต้องทราบวิธีการทดสอบวัสดุที่เกี่ยวข้องนะครับที่เกี่ยวข้องกับงานที่ท่านกำลังทำและอาจจะต้องมีการศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวกับผลงานเด่นนะครับว่ามันมีทฤษฎีอะไรบ้างกรรมการก็อาจจะไม่ได้ถามหรอกครับแต่ว่าถ้าท่านเตรียมไว้ก็จะเป็นผลดีนะครับแล้วก็ซักซ้อมการตอบคำถามนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคำถามพื้นฐานในผลงานที่ท่านยื่นนะครับเช่นการควบคุมงานก่อสร้างอาคารแล้วก็ต้องทราบเรื่องการทดสอบสลัมการทดสอบลูกปูนการดึงเหล็กการอะไรที่เกี่ยวข้องพื้นฐานทั้งหลายแหละนะครับนะถ้าเป็นการคำนวณก็ต้องทราบหลักการในการคำนวณนะครับทฤษฎีที่ใช้มาตรฐานที่ใช้ในการออกแบบทำนองนั้นนะครับท่านต้องนำเสนอด้วยความมั่นใจนะครับเน้นเลยนะครับต้องมีความมั่นใจนะครับนะแล้วก็บางครั้งเนี่ยท่านอาจจะถูกถามขณะที่กำลังนำเสนอเพราะนั้นก็ต้องควบคุมตัวเองให้ดีนะครับนะเวลาถูกถามในขณะที่กำลังนำเสนอบางคนก็รวนไปนับจากนั้นนะครับเพราะนั้นก็ต้องควบคุมตัวเองให้ดีเพราะว่า เวลาถูกถามแทรกเนี่ยก็เหมือนกับเราเสียสมาธินะครับแล้วก็ พยายามนะครับพยายามตอบคำถามให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่าตอบว่าไม่ทราบนะครับพยายามตอบนะครับอย่าบอกว่าไม่ทราบมันก็จะเป็นการจบคำถามแล้วเราก็จะรู้สึกอ้าวตกลงก็จบแค่นี้แต่ถ้าถึงแม้ว่าเราไม่ทราบแต่เราก็พยายามตอบพยายามอธิบายนะครับก็ยังดีสักกว่านะแล้วก็ที่สำคัญนะครับปัญหาที่เราพบบ่อยก็คือปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับไม่เสถียรนะครับกำลังนำเสนออยู่นะหน้าก็นิ่งไปนะครับหรือว่าจอดับไปอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูส่วนนี้ให้ดีๆนะครับต้องซ้อมด้วยนะครับอันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสิ่งที่ผมมา เล่าให้ท่านฟังในวันนี้นะครับก็คือว่าท่านจะเตรียมสอบสย.อย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมเอกสารแล้วก็การเตรียมตัวเองให้พร้อมแล้วก็การซ้อมการนำเสนอแล้วก็ต้องมีความมั่นใจนะที่สำคัญก็คือท่านต้องมีงานนะในระดับที่น่าสนใจพอสมควรนะครับบางคนอาจจะมีการทำงานแค่เพียง3ปีนะครับบางทีกรรมการอาจจะบอกเอ๊ะทำไมเวลาทำไมรีบร้อนจังแต่ว่าเมื่อท่านนำเสนอแล้วถ้านำเสนอได้ดีเราก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ แต่คนที่มีเวลานาน เวลาผ่านไปนานแล้วเพิ่งมายื่นเนี่ยนะแล้วก็บางครั้งอาจจะลืมนะครับเพราะนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆวันนี้นะครับเกี่ยวกับการ เตรียมตัวเพื่อที่จะสอบสย.ให้ประสบความสำเร็จอย่าลืมนะครับช่วยกรุณาติดตามรายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิชก็มีคลิปที่น่าสนใจ หลายคลิปที่เกี่ยวข้องทางด้านวิศวกรรมโยธานะครับแล้วก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ